เมื่อพี่ๆกู้ภัยกลายเป็นผู้ประสบภัยเสียเอง งานนี้รถโมบายของเฮียนนท์ล้อซิ่งก็เลยต้องออกมาลุยครับ เคสนี้ไปกันไม่ใกล้ไม่ไกล มาที่โรงพยาบาลพนัสนิคมนี่เองครับ เมื่อถึงหน้างานก็พบว่าล้อหลังขวาของพี่ๆกู้ภัยอยู่ในสภาพที่ไม่พร้อมใช้งานจริงๆครับ เมื่อถอดออกมาก็พบว่าตรงแก้มยางนี่ขาดวิ่น วิ่งมาถึงจุดหมายได้ขนาดนี้ก็คงต้องพนมมือให้กับแม่ย่านางครับ แต่ดูแล้วว่างานนี้แม่ย่านางก็เอาไม่อยู่ เห็นทีจะต้องเปลี่ยนยางครับ แต่ระหว่างที่เรากำลังดำเนินการให้อยู่ พี่ๆกู้ภัยก็แจ้งว่าจะต้องเตรียมรถให้พร้อม เพราะว่าอาจจะต้องทำงานต่อทันที งานนี้เราก็เลยจัดการช่วยใส่ยางอะไหล่ให้รถพี่ๆกู้ภัยเขาไปก่อนครับ แล้วค่อยกลับมาเปลี่ยนยางกับเฮียนนท์ล้อซิ่งในวันหลังครับ เคสนี้ต้องบอกว่ารถโมบายและพี่เหยินล้อซิ่งของเราทำงานได้โคตรเร็วครับ เพียงไม่กี่นาทีก็ใส่ยางอะไหล่พร้อมกับนำยางที่เสียเก็บให้กับพี่ๆกู้ภัยเรียบร้อยครับ เป็นเกียรติอย่างสูงที่ได้เข้าช่วยเหลือพี่ๆกู้ภัยเทศบาลหัวถนน ขอบคุณที่พี่ๆคอยช่วยเหลือผู้ประสบภัย แม้ว่าวันนี้พี่ๆจะกลายเป็นผู้ประสบภัยกันเสียเองครับ และก็ต้องขอบคุณอีกครั้งที่ไว้ใจให้เฮียนนท์ล้อซิ่งได้ดูแลครับ
ให้เฮียนนท์จัด รับรองว่าจบ